สวัสดีครับ ผมเนรถบ้านพลอยขวัญที่ หนึ่ง เรื่องรถมือ สอง วันนี้ผมเอา HONDA Civic หนึ่งจุดแปด E ปี สองพันสิบแปด นะ อยู่ในช่วงคันนี้แหละพี่เชื่อผม อ่ะ เรามาดูกันนะครับว่าตัวนี้นะครับ ต้องบอกนะว่า HONDA Civic เนี่ยเขาเรียกว่า ไม่ใช่แค่รถยนต์รุ่นหนึ่งนะครับ Civic เนี่ยเขาเขาเรียกว่าเป็น อ่าสะกดนะทุกคำนิยามของรถเลยก็ว่าได้นะครับ ต้องมาอ่ะเรามาดูกันนะครับว่า ตัวโคมไฟหน้าจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ มาพร้อม Daytime Running Light นะครับ อ่าตัวนี้เป็นตัว E นะยังไม่ได้อ่า สปอตไลท์อ่าเป็นไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ มาอ่ะหน้ากระจังเป็นโครเมียมนะครับ ยาว ตั้งแต่ไฟนะจดมาเลยนี่เขาเรียกว่าสร้างความโดดเด่น นะสร้างความสวยงามนะตัดด้วยสีดำ <coughs> ด้านล่างมีโลโก้ อ่า Honda ขนาดใหญ่ตรงกลางนะครับ เรามาดูด้านข้างนะ ในส่วนด้านข้างนะครับ ตัวนี้อ่ามาพร้อมแม็กขอบ สิบห้า กับยาง สองศูนย์ห้า ห้าห้า ตัวนี้ได้ยาง แซด อาร์ เลยนะ ติด แซด อาร์ อาร์ สิบหก มาด้วยนะครับ ก็ถือว่าโอเคได้ยางดีมาเลยนะครับ กระจกนะครับมองข้าง พับปรับไฟฟ้าไม่อ่า นะส่วน มือเปิดนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถ ระบบเปิดปิดกุญรถนะครับเป็น smart keyless นะครับ สามารถกดเปิดปิดจากตรงนี้ได้ ระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อนะครับ ด้านท้ายนะ ชุดไฟท้ายอ่าจะเป็น แอล อี ดี ผสมหลอดนะครับ เป็น แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ผสมหลอด ด้านล่างก็จะเป็นมีทับทิมไฟอ่ามีเป็นทับทิมนะไม่มีไม่มีไฟนะครับ ด้านท้ายก็จะมีโลโก้นะครับ ตัว Civic ตัวอ่า Honda นะครับ i-VTEC นะครับ ก็จะอยู่นะประมาณนี้นะครับ เรามาเปิดดูภายในห้องเก็บสัมภาระนะ ก็มีพื้นที่ก็ถือว่าค่อนข้างกว้างนะ มีพื้นที่นะฮะ ในตัว ยางอะไหล่นะครับ มีเป็นยางอะไหล่เข้ามานะครับ มีอุปกรณ์เครื่องมือพวกนี้อยู่ครบหมดนะครับ รถบ้านพลอยขวัญของเราเราการันตีนะครับ ว่ารถเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้ อันนี้เราซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และรถที่ผมเอามารีวิวอยู่ในช่วงคันนี้แหละพี่เชื่อผม ผมตรวจสอบแล้วทุกคันนะ คุณลูกค้าก็สบายใจได้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกัน อ่าแล้วเรามาดูภายในนะตำแหน่ง ที่นั่งผู้โดยสารนะครับ ภายในตัวนี้ก็เป็นสีดำนะครับ อันนี้มาพร้อมหุ้มหนังมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าโอเคเป็นการใช้งานที่สะอาดดูแลง่ายนะครับ ตำแหน่งอ่าด้านหลังนะครับก็จะมีที่นั่งซ้ายขวาแล้วก็อ่ะถ้าไม่ใช้นะครับไม่ไปสามคนก็มีที่เท้าแขนมีอ่ะตำแหน่งวางแก้วให้ด้วยนะครับ ส่วนพวก power outlet หรือว่า ยู เอส บี charge นะครับด้านหลังนี้ไม่มีนะครับจะมีแค่ ISOFIX ก็คือยึดอ่าเบาะเด็กนั่งได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของข้างหน้ากัน อ่าเรามาดูในส่วนของภายในนะครับภายในอ่ะมาดูจากด้านหน้านะครับพวงมาลัยจะเป็นแนวสามก้านพร้อมมัลติฟังก์ชันนะครับ อ่าชุดพวงมาลัยสามารถปรับได้สี่ทิศทางนะครับ ก็จะมีสลักโยกจากด้านล่างตรงนี้นะครับอ่าพวกนี้ก็คือปรับสูงต่ำได้นะครับโยกขึ้นนะครับล็อกนะอันนี้ก็คือตามตำแหน่งของผู้ขับขี่นะครับ ชุดกระจกอ่าก็จะเป็นชุดกระจกไฟฟ้านะครับ control switch นะครับ กระจกมองข้างจะอยู่ด้านขวานี้นะครับ ระบบสตาร์ทเป็น push start แล้วนะครับก็ถือว่าโอเคก็ให้มาดีนะครับ โอเค เรามาดูในชุดจอนะตัวทีวีก็จะเป็นระบบดิจิตอลนะครับพวกนี้ก็สามารถเชื่อมต่อรองรับได้ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto นะครับตัว Air นะครับ Air เป็นระบบดิจิตอลนะครับแต่ว่าไม่ได้แยกนะไม่ได้แยกซ้ายขวานะครับโหมดต่างๆที่ในการใช้งานก็อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับข้างล่างลงมานะครับจะเป็นที่เก็บของนะครับถัดลงมานะจะมีโหมด Eco Mode นะครับแล้วก็เบรกโฮแล้วเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ นะแล้วก็ด้านกลางนะครับเป็นชุดเก็บของแต่ว่าตัวนี้จะเป็นหมอนแก้คล้ายๆเป็นสไลด์ในการรองรับแขนของผู้ขับขี่นะครับล่างลงไปจะมีที่เก็บอ่ะที่วางใส่แก้ว หนึ่งใบนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าคอนโซลสองชั้นนะครับ จะมีเขาเรียกว่าด้านล่างสุดเนี่ยจะเป็นช่อง ยู เอส บี กับ Power Outlet ด้านนี้นะครับแต่ค่อนข้างมองค่อนข้างลำบากนะครับถ้าไม่ได้สังเกตจริงๆจะมองไม่เห็นเลยนะครับ อ่ะเก็บของก็จะมีอ่ะก็ถือว่าขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ ตัว อุปกรณ์นะครับความปลอดภัยมีแอร์แบ็กคู่หน้านะครับเบาะนะครับเป็นเมนวลทั้งหมดทั้งซ้ายขวาแต่จะมีสลักโยกนะฮะปรับเดินหน้าถอยหลังแล้วก็จะมีด้านขวาก็คือมีปรับสูงต่ำได้ด้วยนะครับ บังแดดนะได้มาพร้อมกระจกทั้งสองด้านเลยแต่ว่า ไม่มีไฟให้นะครับ เออถือว่าโอเคตัวนี้ก็ว่า หนึ่งจุดแปด อี เป็นก็ถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ อย่างอื่นนะครับเรามาดูในส่วนของ อ่าชุดหน้าปัดเรือนไมล์นะครับก็จะเป็นอนาล็อกผสมดิจิตอลนะครับก็ถือว่าจะมีชุดดิจิตอลอยู่ตรงกลางนะครับก็ก็อยู่ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับ เปิดมาของเรารถบ้านพลอยขวัญเราการันตีอยู่แล้วว่ารถเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับดูจากอ่ะมาเรามาดูกันเลยนะครับตัวสติกเกอร์ต่างๆทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับเม็ดอาร์คต่างๆนะครับไม่มีรถเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่มีการรื้อถอดใดๆนะครับถ้ามองไปด้านในสุดเนี่ยต้องบอกว่าคันนี้นะครับ อ่ะฝากระโปรงยังไม่มีการ แกะเลยนะครับถือว่าอ่ะคันนี้ยังไม่มีอาจจะมีนะต้องบอกว่าริ้วรอยในการเก็บสีแต่ว่าไม่มีการถอดแกะอ่ะชิ้นส่วนของตัวรถออกอ่าออกไปนะครับก็ต้องถือว่าโอเคเป็นรถคันหนึ่งที่สวยมากๆนะครับ ถ้าในส่วนของอ่ะ HONDA Civic หนึ่งจุดแปด อี สองพันสิบแปด คันนี้นะครับ ตัวเครื่องนะครับให้แรงม้าที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดแรงม้าที่ หกพันห้าร้อย รอบนะครับแรงบิดอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นิวตันเมตรนะครับที่ สี่พันสามร้อย รอบต่อนาทีนะครับก็ถือว่าควบกับเกียร์ ซี วี ที นะครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับก็ติดต่อมาได้ที่รถบ้านพลอยขวัญของเราที่ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ แปด สอง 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 นะครับ ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวสารของรถบ้านพลอยขวัญของเรานะครับส่วนวันนี้ผมและก็ทีมงานขอลาไปก่อนสวัสดีครับ